ให้เราทำการดาวน์โหลดตัวติดตั้งกับตัวเกมในลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วให้ทำการติดตั้งเกม เมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วให้กดเสร็จ ยังไม่ต้องเปิดตัวเกมขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วให้เราไปทำการดาวน์โหลดโปรแกรม zip แล้วให้เราพิมพ์คำว่า zac มันก็จะขึ้นโปรแกรมขึ้นมาให้เราทำการดาวน์โหลด ให้เรากดไปที่โปรแกรม zip ที่เราโหลดมา ให้เรากดคำว่า extract here มันจะก็มันก็จะไปขึ้นหน้าโฟลเดอร์ให้เรา ทีนี้ให้เรากดค้างที่โฟลเดอร์ที่เราแตกมาเมื่อกี้ ช้าๆนะครับ ให้เรากดรูปกรรไกร แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ด้านบนสุดที่มีลูกศรสีเขียว ให้เราเข้าไปที่ Android โอ บี บี แล้วก็ให้เรากดมุมขวาล่างสุด ก็จะทำการย้ายไฟล์ตัวเกมมาที่โฟลเดอร์นี้ เที่ยวนี้ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอน ทีนี้เราก็สามารถเข้าเล่นเกมได้ปกติแล้วครับ เบ็ดเสร็จตัวนี้ก็จะประมาณร้อยกว่าเมกเอง ซึ่งเป็นตัวเกมในโหมดของ Story เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเล่นออนไลน์ได้ ทีนี้เราก็รอสักพักหนึ่งให้ตัวเกมทำการติดตั้งอัปเดต ตัวเกมก็จะทำการโหลด Story Mode ตอนนี้เราก็สามารถทำการเข้าไปเล่นได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ขั้นตอนการติดตั้งไม่ยุ่งยากเลย ใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวเอง ก่อนจากกันไปก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ